พี่น้องคะบ่เว้าถึงบ่ได้เลยสำหรับลูกสาวของแม่ๆทั้งหลายนะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ยายสิได้เข้าไปเห็นอีหลานะคะ ได้ออกมาฝากผลงานเพลงใหม่ของเจ้าของค่ะ แล้วที่สำคัญ <coughs> ที่สำคัญค่ะยายสิอยากสิให้พี่น้องได้ไปฟังคำเว้าของเด็กน้อยอายุแค่นี้พี่น้องคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรอายุแค่สิบเอ็ดขวบพี่น้อง แต่คำเว้าของอีหลาเป็นเด็กน้อยที่ช่างพูดช่างเจรจา เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆพี่น้องคะแล้วน้องเว้าเป็นแห้งพี่น้องคะมาฟังคำเว้าน่ารักน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่ได้ออกมาฝากผลงานเพลงใหม่พี่น้องคะ ค่ะนี่คืออีกโมเมนต์หนึ่งหรือว่าอีกอีกมุมหนึ่งที่อ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ออกมาเว้าพี่น้องคะแล้วเว้าเลียนไหลแห้งพี่น้องคะนี่คือความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง บอกเลยว่าลูกพ่อจ๋าพงศกรเลือดพอเต็มร้อยแห้งค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ตั้งใจในการทำงาน เป็นคนที่พัฒนาการ คือก้าวกระโดดแล้วก็น้องเป็นอีหยังที่แบบ เก่งมากความสามารถเป็นพิเศษค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่คือคลิปแรกพี่น้องค่ะแล้วคลิปคลิปที่สองพี่น้องยายสิเข้าไปเห็นนะคะอีหลาได้เข้ามา เดี๋ยวนะคะพี่น้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ เว้าเป็นหลายกับเป็นตาแพงไหมพี่น้อง เป็นตาหักตาแพงละหาย สำหรับน้องอ๊ะอายอ้าวแม่นอีหยังหันพี่น้องมึงเนี่ยอันนี้คือเลี้ยวๆนะคะยายสินางอัดคลิปอยู่กระลอกหน่อยกระแตหน่อยขึ้นมาจับแขน โอ้ยเบิ่งไปโหลดเถอะพี่น้องเอ้ยค่ะแล้วที่สำคัญพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋าพงศกรบ่ทำให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังค่ะแล้วแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะกะเข้ามาบอกว่ารอติดตามรอให้กำลังใจอีหลานะคะในผลงานเพลงใหม่นะคะบอกเลยว่าสุดแต่ละสุดโอ้ยพี่น้องค่ะ เบิ่งดู งานนี้พี่น้องคะรับรองบ่ทำให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังอย่างแน่นอนพี่น้องคะสำหรับเพลงใหม่ของอีหลานะคะซึ่งกำลังมาเป็นกระแสมากๆแล้วงานนี้ค่ะพ่อจ๋าพงศกรบอกเลยว่าลงทุนสำหรับเพลงใหม่ของลูกสาวเครื่องล้านพี่น้องแต่ละ อ่าเทิงสุดเทิงแดนเทิงหยังสารพัดนั่นล่ะพี่น้องหลายๆอย่างคือเพลงนี้พ่อจ๋าพงศกรทุ่มหลายแฮงทุ่มจนแบบสุดตัวพี่น้องคะสำหรับลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋านะคะ มีแต่สุดสวยๆงามๆพี่น้องคะรอติดตามรอปันวิวนะคะ อย่าลืมวันที่ สิบห้า กันยาที่จะถึงนี้พี่น้องคะเพลงใหม่ของอ๊ะอายสกุณาพรคือปล่อยออกมา รับรองเลยแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ปันวิวให้ได้หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวค่ะ เชื่อมั่นในผลงานเชื่อมั่นในน้ำเสียงของน้องอ๊ะอายสกุณาพรเชื่อมั่นว่าอีหล่าเฮ็ดถึงเฮ็ดได้พี่น้อง แล้วมื้อนี้คลิปนั่นผ่านไปยายสิทธิ์เลื่อนมาบัดนี้เป็นชุดใหม่พี่น้อง เป็นชุดที่น้องใช้ถ่ายเป็น เอ็ม วี เพลง แต่เป็นชุดสีเขียวพี่น้อง แล้วมีความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรทำให้การถ่ายทำแบบคลายเครียดอ่ะพี่น้องอ๊ะอายสกุณาพรคืออีหลีพี่น้องคะมีมุมมีโมเมนต์หรือว่าประวัติศาสตร์ต้องจารึกทุกเวทีพี่น้องค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องมาฟังคำบอกของอีหล่าจักได้มาจากไสพี่น้องค่ะมาฟังพี่น้องบ่เคยได้ยินดอก แต่ว่ายายสิทธิ์ก็เพิ่งจะได้ยินคือกันพี่น้อง
กราบลงครั้งที่หนึ่งตดดังปึงเพราะว่ามันยังท้อง
<laughs> อ๊ะอาย
กราบลงครั้งที่สองตดดังปังท้องบดีกราบลงครั้งที่สามแม่คนงามขี้แตกปะกราบลงครั้งที่หนึ่งตดดังปึงเพราะว่ามันยังท้อง
เฮ็ดไป
กราบลงครั้งที่สองตดดังปังท้องบดีกราบลงครั้งที่สามแม่คนงามขี้แตกปะ
พี่น้อง
กราบลง
เบิ่งอ๊ะอายสกุณาพรคือสร้างประวัติศาสตร์อีหลีพี่น้องสร้างความน่ารักให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้มีรอยยิ้มพี่น้องค่ะงานนี้บอกได้เลยว่าอ๊ะอายสกุณาพรคือน่ารักมากๆแล้วจัดหนักจัดเต็มแฮงสำหรับพ่อจ๋าพงศกรทุ่มกับลูกสาวสุดที่รักแบบเต็มที่แฮงพี่น้องสมกับเป็นลูกสาวหัวหน้าวงอีหลีพี่น้องสำหรับอ่าชุดในการแสดงในครั้งนี้คืออลังการงานสร้างแฮงพี่น้องคะจังใดก็ตามสร้างฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรติดตามนะคะวันที่ สิบห้า กันยานะคะอ่าทางค่ายเพลงเป็นหนึ่งทางช่อง YouTube นะคะอย่าลืมติดตามเพลงใหม่ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรเอิ้นขวัญไหอายค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ